ชิ้นงานของเรานะครับ สมมติว่าเราสร้าง เนื้อหาใน powerpoint นะครับ หน้าแรกเป็น Title นะครับที่จะเร้าความสนใจ หน้าที่สองจะเป็นหน้าเมนูหรือที่เราเรียกว่าหน้า หน้าแรกหน้าบ้านนะครับ Home อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น มีสารบัญ ในเรื่องต่างๆนะครับ ในตัวอย่างนี้สร้างไว้อยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องที่สาม แล้วก็เรื่องที่สี่นะครับ ในหน้า title นะครับก็จะเป็นภาพ title มีภาพเคลื่อนไหวมีเสียง เพื่อที่จะเร้าความสนใจใช่ไหมครับ การเข้ามาดูครั้งแรกเด็กนักเรียนก็อาจจะชื่นชอบอยู่ แต่พอมีการเรียนซ้ำบ่อยๆ เขาก็อาจจะไม่อยากดูแล้วนะครับ ก็จะต้องกด ข้ามนะครับเพื่อเพื่อประหยัดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างปุ่มให้เขานะครับ วิธีการสร้างปุ่มอันดับแรกนะครับ ให้ไปที่ เมนูแทรกแล้วก็เลือกที่ รูปร่างตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเลือก shape ที่เราต้องการนะครับ shape shape ตรงไหนก็ได้ ในที่นี้จะขอเลือก shape ที่เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ขออนุญาตสร้างปุ่มที่เป็นปุ่ม ใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพได้ถนัด แต่ถ้าเราไปสร้างจริงๆ ก็อาจจะปรับให้พอเหมาะกับ การเรียนของผู้ใช้นะครับ ทีนี้ ดับเบิลคลิกที่ shape ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเห็น หน้าต่างการปรับแต่งขึ้นมา ลักษณะรูปร่างตรงนี้เราสามารถเข้ามาปรับแต่งได้นะครับ มีเลือกอย่างหลากหลายนะครับ เราก็เลือกเอาสัก ชิ้นหนึ่งนะครับที่เราต้องการ แล้วเราดับเบิลคลิกแล้วใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ next จากนั้นก็ ทำการปรับ ขนาดตัวอักษรนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพิ่มความหนานะครับ ก็จะได้ปุ่มแล้วนะครับ ปุ่ม next ต่อไปเป็นการ ใส่ใส่ลิงก์นะครับ ที่เรียกกันว่าลิงก์เนี่ยหรือการเชื่อมโยงนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ไปที่เมนูแทรก จากนั้นไปเลือกการเชื่อมโยงหลายมิตินะครับ สังเกตจะเป็นรูป โลกแล้วก็มีมีเหมือนโซ่ที่มันคล้องกันเนี่ยนะครับ เลือกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างการแทรกการเชื่อมโยงหลายมิติเข้ามานะครับ เริ่มต้นจะอยู่ สังเกตด้านซ้ายนะครับ ตอนแรกอาจจะ โปรแกรมจะอยู่ที่ การเลือกอยู่ที่แฟ้มนะครับ หรือเว็บไซต์ ให้เราเลือกมาเป็นตำแหน่งในเอกสารนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือก ภาพนิ่งถัดไปนะครับ ภาพนิ่งถัดไปก็คือหน้าของเมนู ตรงนี้เป็นการแสดงตัวอย่างให้เราดู ถ้าถูกต้องนะครับ เราก็กดตกลง คราวนี้ลองทดสอบการนำเสนอดูนะครับ ถ้าหากว่าปุ่มที่เราสร้างขึ้นมันเป็นลิงก์นะครับ เคอร์เซอร์ของเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ ให้เราลองกดดูนะครับ ถูกต้องนะครับ การลิงก์ของปุ่ม next ถูกต้อง ต่อมานะครับในหน้าที่สอง ก็คือหน้าของเมนูนะครับ เราจะ สร้างปุ่ม next แล้วนะครับ เราก็จะสร้างปุ่ม back เพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้การสร้างปุ่มเราไม่จำเป็นต้องมาสร้างปุ่มใหม่ทุกครั้งนะครับ เราจะใช้การ copy นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม แล้วก็ กดคัดลอกนะครับ ตรงนี้ใช้ Ctrl C และ V ก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกวางลงไปนะครับ ถ้าเราเลือกรูปแบบโดยที่วางโดยไม่จัดรูปแบบ นะครับ วางโดยไม่จัดรูปแบบ เราจะได้ปุ่มที่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเราวางโดยใช้อิงค่าปุ่มจากปุ่มเดิมนะครับ ก็จะได้ตำแหน่งเดียวกัน นะครับ ตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้เราก็ <coughs> คลิกเพื่อที่จะวางอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นการคัดลอกอีกปุ่มหนึ่ง แล้วก็จัดตำแหน่งให้เหมาะสม นะครับ จากนั้นคำว่า next นี้เราคลิก แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า back นะครับ สังเกตนะครับว่าผมคลิก ตรงกลางของคำก่อน เพราะว่า เวลาเราพิมพ์ ตัวอักษรเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องมาปรับแต่ง รูปแบบของตัวอักษรอีกนะครับ เราแค่ลบหัวกับท้ายออกไปเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ปุ่มที่ เขียนคำว่า back เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะต้อง คลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกการเชื่อมโยงหลายมิติตรงนี้อีกครั้ง เพื่อที่จะเปลี่ยน การเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ ไปเป็นภาพนิ่งก่อนหน้านะครับ นั่นหมายความว่าจะต้องกลับไปที่หน้าของ Title นะครับ จากนั้นก็กดตกลง คราวนี้ลองทดสอบดู กด back นะครับ แสดงว่าถูกต้องนะครับ <coughs> คราวนี้นะครับ ในหน้าต่อไปนะครับ ในหน้าสไลด์ภาพนิ่งที่สาม เราจะต้องมีปุ่มที่จะ กลับมายังหน้า Home หน้าเมนู หรือว่าหน้าแรกแล้วแต่จะเรียกนะครับ เราก็อาศัยการ Copy เช่นเคยนะครับ คลิกที่ปุ่ม next กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม back นะครับ จากนั้นคลิกขวาเลือกคัดลอกนะครับ หรือจะ Ctrl C ก็แล้วแต่ แล้วก็เปลี่ยนไปที่ภาพนิ่งที่สามนะครับ จากนั้นกด Ctrl V ปุ่มจะถูกคัดลอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้จะลองแทรกปุ่ม Home แต่ว่าเป็นภาพจาก อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ search เข้าไปแล้วก็หาปุ่ม ที่เราต้องการหรือเราจะออกแบบใหม่เองในโปรแกรม Photoshop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้จะขอ Copy ภาพนี้มาเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ วาง ภาพนิ่งลงไปนะครับ ปรับแต่งตามต้องการให้เหมาะสมนะครับ โอเค แล้วก็คลิกที่รูปภาพนะครับก็ไปแทรก และเลือกการเชื่อมโยงหลายมิติ ทีนี้เราจะต้อง เลือกหน้านะครับ หน้าของเมนูนะครับจะอยู่ที่ภาพนิ่งที่สอง ให้เราเลือกภาพนิ่งที่สองนะครับ ถูกต้องแล้วก็กดตกลง ต่อไปจะเป็นการ Copy ปุ่มทั้งหมดไปใส่สไลด์อื่นๆให้ครบนะครับก็ คลิก แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับจากนั้นก็กด คลิกขวา เลือกคัดลอกนะครับ เลื่อนมาภาพนิ่งที่ สี่นะครับเรื่องที่สองแล้วกด Ctrl V นะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปภาพนิ่งถัดไปกด Ctrl V นะครับ แล้วก็เลื่อนภาพนิ่งถัดไปแล้วก็กด Ctrl V ทีนี้เราลองมา กด ทดสอบดูนะครับกดทดสอบดู ไตเติลเสร็จปั๊บนะครับเมนู next นะครับกดไปกลับไปหน้า home ถูกต้องนะครับ ต้องถูกต้อง อันนี้ก็จะได้เป็น ปุ่มไว้ใช้งานนะครับ คราวนี้ในหน้าของเมนู ได้สร้าง ตัวอักษรนะครับ ที่จะลิงก์ไปยังเรื่องต่างๆเช่นเรื่องที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปยัง เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็จะลิงก์ไปยัง เรื่องที่สองเพราะฉะนั้นในการสร้างลิงก์ให้กับตัวอักษรวิธีการง่ายๆนะครับให้เราลากแถบดำครอบ ตัวอักษรที่เราต้องการจะสร้างลิงก์ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นก็ไปที่การเชื่อมโยงหลายมิติ แล้วก็เลือกภาพนิ่ง ที่เราจะลิงก์ไปนะครับ เรื่องที่หนึ่งจะอยู่ในภาพนิ่งที่สาม แล้วก็กดตกลง นะครับ เรื่องที่สอง อยู่ในภาพนิ่งที่ สี่นะครับ เรื่องที่สาม อยู่ในภาพนิ่งที่ห้า เรื่องที่สี่ อยู่ในภาพนิ่งที่หก คราวนี้ให้เรา เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับลิงก์ พยัญชนะของลิงก์ก็จะเปลี่ยนเป็น มีการขีดเส้นใต้เข้าไปนะครับแล้วสีก็จะเปลี่ยนไป ลองกดนำเสนอดูนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองถูกต้องนะครับ เรื่องที่สามถูกต้อง และก็เรื่องที่สี่ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือการสร้าง ลิงก์ให้กับพยัญชนะนะครับแล้วก็การสร้าง ลิงก์ให้กับรูปภาพและลิงก์ให้กับปุ่มที่เราสร้างขึ้นมานะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้งานกันนะครับ